สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมากินขนมจีน แล้วก็ผักรอบบ้านนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมป่าที่เราเอามาปลูกนะ จะว่าเราก็ไม่ได้หรอกค่ะ สามีเป็นคนขุดรากขุดต้นมาปลูกนะคะ ขุดมาทางรากเลยค่ะ พอมาปลูกแล้วนะคะ พอเขาก็เป็นดอก ดอกมันก็จะร่วงนะ มันก็จะขยายไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ปลูกปีที่แล้วนะเนี่ยก็พอจะมีดอกมีใบให้ได้กินแล้วนะคะ คิดว่าอีกสิบปีคงจะเต็มพื้นที่ค่ะ คงจะเต็มสนามหญ้านะคะ ไม่ต้องตัดหญ้าค่ะ ตัดกระเทียมมาอย่างเดียว อันนี้เป็นหอมนะคะ เป็นหอมที่เรียกว่าหอมพันปีนะ ปลูกแล้วปลูกเลยนะคะ ปลูกครั้งเดียว
แบบสูงมาก
เวลาจะกินแล้วก็เด็ดเอาค่ะ หรือว่าก็ตัดยอดตัดใบมันไปแล้วมันก็ขึ้นอีกนะ กินได้ทั้งปีค่ะ หน้าหนาวมันก็ไม่ตายน้ำก็ไม่ต้องรดนะ เหมาะสำหรับเรานะคะ ที่ไม่ค่อยมีเวลาวันๆก็เดี๋ยวก็ดูดวง เดี๋ยวก็ทำคลิป เดี๋ยวก็ไม่รู้ทำอะไรนักหนานะคะ ไม่ค่อยจะดูแลต้นไม้นะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่คงทนถาวรและอยู่ได้นานนะคะ เอาไปลวกค่ะ แซ่บ ดูต้นใหญ่ใหญ่ แล้วก็ผักกูดนะคะ ผักกูดหรือว่าใบเฟิร์น มันเป็นต้นเฟิร์นชนิดหนึ่งนะคะ ต้นเฟิร์นพันธุ์นี้ ปกติแล้วนะคะ ไม่ค่อยขึ้นทั่วๆไปนะ มันจะเป็น มันจะพิเศษกว่าอย่างอื่นหน่อย ปกติแล้วเขาจะขึ้นตามอุทยานแห่งชาติ วนอุทยานแห่งชาตินะคะ ก็คือที่ห่วงห้ามอะค่ะ ไปเก็บของเขาไม่ได้ แต่นี่ที่บ้านมีนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเขาซื้อมาปลูกหรือเปล่านะ เพราะแถวๆนี้บ้านใครก็ไม่ค่อยมีนะ แล้วก็มีอีกบ้านหลังหนึ่งข้างในนู้นเข้าไป แต่ก็คือไปเก็บของบ้านเขาไม่ได้หรอก โชคดีนะคะ บ้านเช่าเราน่ะมีสบายค่ะ ระวังด้วยนะคะ เพื่อนๆมันจะมีอีกแบบหนึ่งที่มันมีพิษนะ นี่นะกำลังแบบกำลังกินกำลังตะมุตะมินะคะ รสชาติล่ะคะหวานกรอบ เอ่อ ฟีลคล้ายๆกินผักกระเฉดอะค่ะ เอาไปลวกน้ำร้อนนะคะ ลวกนะคะ ไม่ใช่ต้มนะ ลวกแล้วก็มาน็อกน้ำเย็น โอ้ยกรอบค่ะ จะผัดก็ได้นะคะ หรือจะเอาไปใส่ยำ ไปกินกับส้มตำก็แซ่บ อันเล็กๆนี่ก็ปล่อยให้มันโตไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็ได้กินอีก เกิดทุกปีค่ะ อาหารของลูกๆข้าวเหนียวไก่ย่าง จะย่างก็ไม่ย่างนะคะ ไปอบในเตาอบนะ อยู่หน้า มีโมเมนต์แบบอยากกินข้าวด้วยกัน แต่ขอไม่ร่วมกล้องแล้วกันนะคะ แต่อนุญาตให้ถ่ายได้นิดๆหน่อยๆ ประมาณนั้น เดี๋ยวจะว่าแหม ลูกไปไหน อีแม่นั่งกินคนเดียวเปล่าหรอกคะ เขาก็นั่งอยู่ข้างๆนั่นแหละ บางทีก็จะมีเสียงจานก้องแก้งก้องแก้งนะ เอามาลวกแล้วก็กินกับขนมจีนเนี่ยค่ะ โอ้ยแซ่บที่สุดในสามโลกค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรกับไอ้ผักผลไม้ธรรมชาตินะคะ ซื้อเขากินก็ได้นะ อย่างอื่นนะนะ แต่แบบไอ้ปลูกเองไอ้หาเองที่บ้านน่ะ คือมันจังแบบภูมิใจนะ มันอร่อยแปลกไหม ไม่รู้มันมันอร่อยเหาะได้หรือเปล่าหรอก แต่แบบเออชอบเนาะ โซยเข้าไปยัดเข้าไปนะคะ อันนี้กุ้งนะคะ เอามาสี่ห้าตัวกินพอคือคือว่ามีกุ้งกิน อืม แซ่บ ก้านใหญ่นะคะ อวบมาก ที่เห็นสีแดงๆนี่คือน้ำบีทรูทนะคะ เพราะหมอบอกว่าบีทรูทเนี่ยช่วยบำรุงไต เราก็เลยปั่นเอาบีทรูทเอาน้ำมันมาราดหน่อยนะคะ สีมันก็จะแดงสด